ให้ดีลูกนะ ลูกต้องเข้าใจนะว่าพ่อแม่ครูนี่ ที่เราศึกษาหาความรู้ดูนี่ สังฆังสรณังคัจฉามิในสมัยพุทธกาลนี่ บางองค์นี่ได้อานิสงส์ เนื่องด้วยการทำศพ การเผาศพ อานิสงส์ไม่ใช่ธรรมดานะลูก บางองค์ได้อสุภสัญญาเพราะเป็นการดูศพเก็บศพ โน่นลูกนั่นเรามาพิจารณา ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ทำเลยทำอะไรก็ทำเลยมันก็มีในพระสูตรหมดที่จะว่าไง ก็เหมือน พ่อแม่ครูผู้ที่ทรงฌานทรงญาณนั่นที่ในพระสูตรนั่น ก็ได้อสุภสัญญา ตั้งแต่ในการเวียนว่ายตายเกิดทำศพอนาถา เห็นศพมาแล้วก็ทำฌาปนกิจเผา ฝังหรืออะไรก็เราก็ทำ หน้าที่ แห่งผู้ที่เรียกว่าต้องการบุญต้องการกุศล เพราะศพนี่ ศพของมนุษย์นี่มนุษย์ที่เกิด ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลมากใช่ไหมล่ะลูก พอเกิดมาแล้วนี่เวลาตายมันก็ไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้เรี่ยราดอย่างนั้นมันก็สมควรที่จะดูแลกัน สัตว์เดรัจฉานเขายังมีประโยชน์ เพราะว่า เนื้อหนังมังสังเขาก็ยังได้เป็นอาหารของสัตว์อื่นต่อไป แต่ว่ามนุษย์นี่ เป็นสัตว์ที่ประเสริฐสุด แห่งกายหยาบ เวลาที่เกิดตายขึ้นมาก็ต้องดูแลกัน ได้บุญได้กุศลมากด้วยลูกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา พอศึกษาดูแล้วแต่ละรูปแต่ละองค์นี่ได้อสุภสัญญาจากการดูศพเก็บศพ อย่างนั้นกลุ่มของต่างๆ ของผู้ที่ชาวจีนนี่เขาจึงมีการล้างป่าช้า นั่นแล้วเขาก็มีการไปทำมูลนิธิขึ้นเพื่อเก็บศพ มันก็ได้บุญได้กุศลมากนะลูกนะ ไม่ได้เรี่ยราดไม่ได้บุญไม่ได้ทำให้ศพของมนุษย์นั้นดูแล้วมันยังไงล่ะอุกอาจตาทำนองนั้นนะ พวกเรามีสติกำลังปัญญาก็สมควรที่ทำอย่างนั้น งั้นเวลาที่จะเผานี่เขาก็จะเผารวมกัน ทำฌาปนกิจ ทำบุญทำกุศลรวมกัน ศพเยอะๆนั่น คนจีนนี่เขาก็เลยถ้าจะพูดถึงว่าเขาได้บุญตัวนี้ลูกนั่น ตัวที่กราบไหว้บรรพบุรุษ ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนในบุญกิริยาวัตถุสิบ เขาได้บุญตัวนี้นะ ระลึกถึงตลอด เลี้ยงเจ้าของเขาก็คือเลี้ยงบรรพบุรุษ แต่เขาไม่ได้ไปเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรเหมือนพวกเราเขาจะเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรเขาแต่เขาก็เลี้ยงบรรพบุรุษเขาไง ระลึกถึงบรรพบุรุษเขา บรรพบุรุษตั้งแต่ไหนล่ะ ตระกูลของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ยาวกันพืชไปต่อภพต่อชาตินะลูกไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ รู้กันว่า จำชื่อหรืออะไรได้ไม่นะลูกนะบรรพบุรุษก็คือไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติละ อย่างนั้นจิตวิญญาณกลุ่มนั้นเป็นผู้ที่ได้บุญตัวนี้ไงได้บุญเพราะว่าบุญกิริยาวัตถุ10ในการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละชั่วอายุของมนุษย์นี่ ชาวจีนเขาก็เลยมีบุญพอเขามีบุญแล้ว แต่ว่าพอเขามีบุญแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าสู่คติอื่นได้ง่ายๆ เพราะว่าเขาไม่มีผู้สอน จึงอยู่รวมกันในภพที่เป็นมิติที่ละเอียดนั้น ตอนแรกพ่อก็ไม่ทราบนะ มีในตำราพ่อก็ไม่ทราบ ถึงบุญกิริยาวัตถุ10ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแต่พอไปอยู่ใน ห่วงจุ้ย ป่าช้าของคนจีนนี่จึงทราบไงลูกว่าโอ้ ว่าทำไมพวกนี้จึงมีพลังบุญมาก พลังนี้ ชนิดจะบอกว่าซัดกับหลอดไฟหลอดไฟนี่ระเบิดเลย แล้วทำไมพวกนี้เขาจะมีพลังบุญทั้งที่เขาก็ดูแล้วว่าเขาไม่ได้ทำบุญอะไร ส่วนมากนะลูกนะเขาไหว้เจ้า เลี้ยงเจ้า แล้วเขาเลี้ยงอย่างนี้มันจะมีได้ยังไง พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติก็เลยพอระลึกถึงนี่แหละบุญกิริยาวัตถุ10อ๋อประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน กับผู้หลักผู้ใหญ่ ในตระกูล โอ้ไอ้ตัวนี้เองดูนั่นอย่างนั้นก็เลยมีบุญตัวนี้คู่กันมา แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละ ไอ้ชั่วอายุของตระกูลเขาก็ มีลูกมีหลานก็ กราบไหว้บรรพบุรุษนั่นกราบไหว้บรรพบุรุษ พวกนี้ตายไปก็ไปอยู่ในจุดนั้นไม่ได้ไปไหนนะลูกนะอยู่ในจุดนั้นพวกนี้ก็กราบไหว้บรรพบุรุษปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนต่างคนก็ต่างได้บุญคู่กันและก็มาเกิด แล้วก็กราบไหว้บรรพบุรุษเขาก็ได้บุญของเขาตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้บุญตอนแรกพ่อก็ไม่ทราบพอไประลึกเห็นนี่ระลึกถึงไอ้บุญกิริยาวัตถุ10ที่พระเจ้าทรงบัญญัตินี้อ๋อ ตัวนี้เองเขาก็ทำจุยขึ้นที่ใช่ไหมล่ะที่ฝังที่นี่ศพของ บรรพบุรุษเขาที่ วงศาคณาญาติต่อกันมาต่อกันมาทำใหญ่นะ ห่วงจุยเขานี่ เขาจะไปรวมศพไว้ตรงจุดนั้นนะ ทำที่อะไรไว้งามด้วยลูกนั่นแล้วไปกราบไปไหว้ไปกราบไปไหว้ กราบไหว้บรรพบุรุษ ไม่ใช่ว่าเขาจะได้กินได้อะไร ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินี้ไม่ได้กินนะลูกนะ กินตัวนี้กินอะไรกินปีติกินความอิ่ม ว่า มีวงศาคณาญาติมีลูกหลานได้มากราบมาไหว้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนยังมีความเคารพยำเกรง บรรพบุรุษ ตัวนี้เขาก็เลยมีบุญของเขา ผู้ที่เป็นวิญญาณ ก็สาธุการกับลูกหลานผู้เป็นลูกหลานก็ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้ไปประมาทวิญญาณที่เป็นบรรพบุรุษ ท่านั้นก็อิ่มดี เขาได้บุญตั้งแต่ที่อยู่ในโลกมนุษย์ที่กราบไหว้บรรพบุรุษประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนเขาได้บุญตัวนี้ลูกนั้น บุญตัวนี้ เวลาที่เขาทาน เขาก็ทานให้ก็เหมือนตรุษจีน เวลาเขาเลี้ยงบรรพบุรุษเขาปั๊บเขาก็ทานให้กันกินแล้วก็ให้คนสัญจรผ่านไปมา บุญกุศลแห่งทานะบารมีตัวนี้เขาก็ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงจะไม่เทียบเท่ากับ เราใส่บาตรพระอริยะ แต่มันก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วเราเข้าให้เราเอาอาหารให้กับสุนัขให้กับสัตว์เดรัจฉานให้พวกมดพวกเป็ดพวกห่าน เราก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกัน เวลาเราเวียนว่ายตายเกิดเราก็ยังได้กินบุญกินกุศลแห่งทานะบารมี นั่นลูกมันก็ได้อยู่อย่างนั้นแต่มันก็ไม่ได้มาก พูดถึงทำอย่างได้ความลำบากกว่าที่จะได้กินพูดง่ายๆ มันไม่เหมือนทำกับพระอริยะที่ใช่ไหมล่ะ เข้าเท่าปีเดียวนั่น ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ ตัวนั้นก็เปรียบเทียบกับบุญกิริยาวัตถุ10ของพวกคนจีนเขาทำ แต่ตัวนั้นมันอลังการไง คือแยกเลยพุทธเจ้านี่แยก เจ้านั้นทำบุญทำกุศล ตั้ง 30,000 ปี อีกเจ้าหนึ่งใส่บาตรพระอรหันต์เพียงแค่ปีเดียว ได้ใส่บาตรพระอนุรุทธะเถระด้วยไงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าแต่ปีเดียวกันนั่นลูกนั่น อานิสงส์มากมายก่ายกอง กว่าผลทานที่ทานธรรมดา ที่ให้กับคน แก่คน ยากไร้เข็ญใจคนเดินทางผ่านไปผ่านมาให้กับไหว้กับพวกบรรพบุรุษหรืออะไรทำนองนี้ลูกนั่น แล้วแกทำอยู่งั้น 30,000 ปี ทำโรงทานไม่ใช่ว่าโรงทานนี่ทำโรงทานเดียวนี่16 กิโล โยชน์หนึ่งนี่ก็มีโรงทานไว้จุดหนึ่ง โยชน์หนึ่งก็มีโรงทาน ไว้จุดหนึ่ง100 โยชน์ แกเป็นมหาเศรษฐีไงทำโรงทาน100 โยชน์100 โยชน์ที่โมกิโลจะมีโรงทานอยู่โรงหนึ่ง ทำอยู่อย่างนี้เนี่ย30,000 ปีอานิสงส์ก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับข้าวทัพพีเดียวที่ใส่บาตรพระอรหันต์ ถ้าจำไม่ผิดคงเป็นพระอนุรุทธเถระนี่แหละ นู่นลูกนี่ไม่ลูกมันก็แตกต่างกันแต่มันก็ได้ลูกนั่นนี่จะพูดถึงว่าผลทาน ได้เขาก็อยู่ได้กิน ในมิติที่ละเอียดแห่งโลกของวิญญาณ เห็นลูกเต้าเขามาเลี้ยง เขาก็มีความรู้สึกว่าเอิบอิ่มอิ่มเอิบ ในบุญกุศลในความประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนของลูกหลาน เขาก็ได้บุญได้กุศล นี่พอพูด